โตโยต้าแชมป์เปลี่ยนล้อแบบไหนให้สวยครับ มาชมกันครับ เป็นรุ่นเครื่องยนต์ 2.4 เกียร์ออโต้ไว้สำหรับบรรทุกนะฮะ เป็นตัวกระบะเรียบ ซึ่งจะวางกล่องได้เยอะนี่มาดูเลยเห็นไหมเน้นงานบรรทุกเน้นใช้งานฮะจัดของได้ง่ายฮะแต่ว่าคันนี้ลูกค้าบอกว่าใช้งานก็อยากจะให้รถหล่อๆเช่นเดียวกันครับ มาปรึกษาทางเราจัดไปเลยฮะ ตัวนี้เป็นล้อสไตล์ EVO-CORSE นะฮะ เป็นตัวสไตล์แรลลี่สีเทาเมทัลลิกสีเดียวกับตัวรถเลยฮะ เป็นตัว 5 รูเปลี่ยนยางด้วย 215 70 15 ตัวนี้มิชลิน เน้นบรรทุกหนักฮะเพราะคันนี้ใช้งานอยากบรรทุกด้วย แต่ก็อยากหล่อด้วยก็จัดเซ็ตนี่เลยลงตัว
Can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. I'm taking the high road, going above you. This is the last time that I'm gonna trust you. You can say what you have to say, 'cause my mind's made up anyway. All that bullshit you talk might work a lot, but it's not gonna work today.
Yeah. Yo. You people are running off the mouth, trying to make me take myself off safety, trying to make my friends.